เริ่มเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พี่อุ๊บวิริยะอยู่กับบ้าน เจ้าของบ้านน่ารักมากบ้านใหญ่มาก อย่างก็คฤหาสน์เลยนะครับแนะนำหน่อยชื่อบ้านเลยครับอยู่ที่
บ้านนา
บ้านนา
เมืองสตึกนะ
บ้านนา อำเภอ
เมืองสตึกจังหวัด
คะ
ค่ะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมาก ตกใจนึกว่าวังมากลางคืนนะเซอร์ไพรส์ว่าถ้ามากลางวันสงสัยอรังปังปุริเย่แน่ๆเลยนะครับนี่อดีตแอร์โฮสเตสสายการบินไทยดูแต่
โอเค สวัสดีค่ะ
มาเป็นยูทูบเบอร์แล้วโอ้ดีจังเลยน่ารักมากนะสวยสวยดูเป็นนางงามสตึกสวยมากสาวงามสตึกเหรอสวยกันมากเลย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป
ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต้อนรับคุณอุ๊บวิริยะนะคะ
อันนี้นะคะ
แล้วก็พระเอกหนังของเรานะคะเสื้อแดงเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ หนุ่มชาไทย นี่นางเอกเก่านี่
โอ้ยลืมนางเอกเก่าได้ยังไงคะ
ไม่ อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้นางเอกเก่าหรอกเป็นชาวนาค่ะ
2499 อันธพาลคลองเมือง เอ๊ะนั่นเล่นป่ะวันบ้าคาราโอเกะเล่นป่ะ เล่นในนั้นนางเอกด้วยนะ แล้วก็ไอ้249ไอ้จักรยานสีแดงบทเด่น
โอ้โห ถ้าเล่าวันนี้ไม่จบแน่เลยชั่วโมงหนึ่งนะ
บทเด่น
วันนี้นะคะ
คะ
บทพระเด่น
นำเสนอ
ค่ะ
ซุปหน่อไม้ดิฉันจะลองแชมเปญเอ็กซ์จะลองชิมดูนะคะว่าเป็นยังไงคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know.